ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของ Stop Loss ค่ะ ตลาดหุ้นเปิดทำการซื้อขายในช่วงภาคเช้าวันนี้ แกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ ในขณะที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเราติดตามข่าวใหญ่เรื่องการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะคะ ซึ่งก็มีการปรับขึ้นครั้งแรกในรอบเกือบ 10 ปีแล้วที่ 0.25% นะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยมุมมองเทรนด์ของการลงทุนไปที่ตลาดฟิวเจอร์กันก่อนนะคะ พูดคุยกันกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ AIRA ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณนิพนธ์คะ จากข่าวเรื่องของเฟดนะคะ แล้วก็เทรนด์ของตลาดฟิวเจอร์เช้านี้เป็นยังไงคะ
ฟิวเจอร์ดูไม่ดีแล้วนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ฟิวเจอร์พอหลุด826มาเนี่ยนะครับก็เป็น short แล้วนะฮะ เป็น short แล้วก็ stop loss เลยนะฮะ stop loss 836นะฮะ
ค่ะ
จังหวะเราไม่ดีนะฮะจังหวะเราน้ำมันลงนะฮะอันที่สองเราประมูลไม่จบนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นลบนะฮะเป็นลบกับเรานะฮะที่เคยเรียนไว้ว่ามันต้องลงอีกครั้งนึงนะฮะ
ค่ะ อืม
เราดูแล้วกันวันนี้ถ้าตลาดลงแล้วมี volume ไหมถ้า volume ไม่มีนะครับก็ bottom ก็คือที่เดิมนะฮะ
ค่ะ
ที่800นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเซ็ตก็ 1,250 นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าลงแล้ว volume เยอะก็คือว่าเดี๋ยวจะหลุด 1,250 นะฮะ
ค่ะ ดูวอลุ่มประกอบ
ภาพของเราไม่ดีนะฮะใน อธิบายนิดนึงก็ถ้าเป็นเรื่องของตลาดหุ้นนะครับ fund flow เงินไหลออกนะฮะ
ค่ะ การขึ้นดอกเบี้ยค่ะ จะมีผลต่อตลาดหุ้นเรายังไงคะ
เรามีผลลบเลยนะฮะ เป็นผลลบกับเราเพราะการขึ้นเนี่ยเขาบอกแล้วนะเขาขึ้นปีละ4 ครั้งนะฮะ
ค่ะ
ชัดเจนนะครับแล้วเราขึ้นไม่ได้เนื่องจากว่าเศรษฐกิจเรายังไม่ฟื้นตัวเราขึ้นดอกเบี้ยไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็จะมีเงินบาทจะอ่อนนะครับเพราะเงินก็จะไหลออกนะฮะ
ค่ะ
ก็เล่นก็คงเล่นได้เป็นลักษณะของหุ้นจะเป็นแฟลตคือออกข้างนะฮะ
ค่ะ
ดีที่สุดคือออกข้างนะครับ
ก็คือ
ก็ดูแนวรับก็จะแถว 1,200 1,250 แถวนี้นะครับ
ค่ะ
ลงมาซื้อขึ้นไปขายนะฮะ
ค่ะ ส่วนเทรนด์ของฟิวเจอร์ตอนนี้
ก็ต้องเลือกหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะฮะ
ค่ะ
คงไม่ใช่หุ้นขนาดใหญ่นะครับ
ค่ะ ส่วนเทรนด์ของฟิวเจอร์ตอนนี้ยังคงเป็นเทรนด์ขาลงอยู่ใช่ไหมคะ
สัญญาณตอนนี้ถ้าดูถึงตอนนี้มันยังเป็นคือมันยังเป็น long มาจาก913นะครับแต่การที่ลงมาแล้วก็ทำ
ค่ะ
low ของเมื่อวันก่อนเนี่ยภาพไม่ดีนะต้องดูจนถึงสิ้นวันนะฮะ
ค่ะ
ถ้าบ่ายแล้วไม่ขึ้นนะฮะคือบ่ายอาจจะขึ้นได้ถ้าประมูลจบใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าประมูลจบแล้วก็แต่ราคาก็สูงมากนะฮะประมูล900เนี่ยนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็คือแค่พยุงอยู่นะฮะคิดว่าตลาดก็คงจะเป็น
ค่ะ
sideway อยู่นะครับแต่ใน pattern ขนาดนี้ก็คือที่เราบอกว่ามันเด้ง short ย่อ long ก็คือเล่นให้จบในวัน
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ